ยอดคนสมองอัจฉริยะ ตอนที่ เก้าสิบเก้า เตรียมพร้อม คำพูดของท่านประธานาธิบดี ที่ทำให้ทั่วทั้งโลกตื่นตะลึง นับจากนี้จะเกิดความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย มนุษย์จะไม่ต้องตายก็อาจเป็นได้ ในเมื่อเครื่องมือและตัวคนสามารถเดินทางไปถึงเส้นเลือดในร่างกายคนเราได้ ทุกอย่างถูกกำจัดได้เพียงเทคโนโลยีเท่านั้น แล้วท่านประธานาธิบดีก็กล่าวขอบคุณ ชายหนุ่มที่อยู่ด้านข้าง แต่ไม่ได้ปริปากออกมา ว่าท่านคือพระเจ้าที่ชาวโลกต้องจดจำ แค่บอกว่าเป็นผู้ที่ทำให้เครื่องประตูควอนตัมสำเร็จ ถือเป็นบุคคลสำคัญระดับโลก แต่ท่านประธานาธิบดีก็ไม่ได้กล่าวถึงอีก ทั้งที่ดูเหมือนว่ามีท่าทีอยากจะพูดบางอย่าง คอยชำเลืองมองดูชายหนุ่มอยู่ตลอด เหมือนกับต้องขออนุญาตทุกครั้งไป ทั้งที่มีข้อกังขาอยู่อีกมากมาย ไม่เอ่ยแม้แต่ชื่อเสียด้วยซ้ำ มันต้องเป็นความลับระดับไหนกัน ถึงสามารถให้ท่านประธานาธิบดีกลัวจะหลุดคำพูดออกไป แล้วก็เชิญศาสตราจารย์บารอนขึ้นมาพูด เป็นท่านต่อไป ที่ขยายผลงานการคิดคำนวณสมการ หลังจากนั้นก็เป็นท่านอื่นๆที่ร่วมอยู่ในโครงการนี้ เมื่อถึงเวลาจบการเปิดงาน นาทีขอลากลับพร้อมท่านประธานาธิบดี ส่วนทางด้านท่านเจริญ ตอนนี้ได้ส่างเมาไปเรียบร้อย เพียงแต่นั่งคุยดื่มน้ำชาที่บ้านท่านพร้อมพงษ์ถึงได้ขอตัวขับรถเดินทางไกลไปต่างจังหวัด ความแตกต่างก็เกิดขึ้น สายตาที่เคยพร่ามัวเมื่อเจอแสงไฟ เมื่อยามต้องขับรถสวนกัน ไฟนั้นมันแยงตา เสียจนแทบมองไม่เห็นข้างหน้า แต่ว่าตอนนี้กลับใสชัดแจ๋วเหมือนตอนเป็นหนุ่มๆ ซ้ำกำลังวังชามีมากเหลือล้น อาการเพลียง่วงนอนก็ไม่เกิดขึ้น มันช่างเป็นความสุขที่แสนจะสุขสม ชีวิตที่ได้กลับคืนมาเหมือนตอนที่ยังเป็นหนุ่ม ท่านเจริญจับพวงมาลัยแน่น หมุนข้อแขนเพื่อสร้างความสะใจ ที่ชีวิตผกผันเพียงข้ามวันเท่านั้นเอง จากศูนย์กลายเป็นร้อย ดวงชะตาชีวิตถูกท่านผู้ให้กำหนด ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะขอเป็นผู้รับใช้ท่านตลอดไป ท่านเจริญขับรถคนเดียวตลอดทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องแวะพักนอนที่ใด จนมาถึงที่หมายถึงได้แวะปั๊มเติมน้ำมัน แล้วไปล้างหน้าก่อนทานข้าว รุ่งเช้านาทีตื่นนอนลงมา ก็พบว่าแม่กับพ่อมานั่งที่โต๊ะอาหารด้วย เอ้า พ่อกับแม่มาได้ยังไงกันเนี่ย ก็ต้องมาสิ วันนี้บุษบา ต้องไปเตรียมตัวคลอดที่โรงพยาบาล เจ้าเหนยหลานของฉันจะคลอดตอนเที่ยงคืน เอ้า งั้นทานข้าวเสร็จค่อยไปโรงพยาบาลกันนะ ยายกับตากำลังเดินลงมาจากบันได ที่พากันขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวหลังจากทำกับข้าวกันเสร็จ ถึงได้จับหลานชายแต่งตัว เอ้า มีอะไรกันหรือยังไม่ทานข้าวกันอีก ครับครับกำลังจะทานกันพอดี ทานเสร็จก็จะได้รีบไปฝากท้องที่โรงพยาบาล เผื่อคืนนี้บุษบาจะคลอดลูก ตาที่หุ้มหลานชายอยู่นั้น หันไปบอกเจ้าน้ำ ผมกำลังจะมีน้องแล้วนะครับ ย่ามองหลานชายยิ้มที่มุมปาก เอาแล้วไง คู่หูนักเดินทางของเธอกำลังจะเกิดมา พี่น้องคู่นี้เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ยิ่งมีพี่สาวอย่างนฤมลด้วย กลายเป็นขบวนการเลยทีเดียว ยามอยู่บ้านก็อยู่แต่ในห้องทดลอง พอเสร็จก็หายหัวไปกันทั้งหมด ไม่ตะวันตกดินก็ไม่กลับบ้าน หรือยาวนานกว่านั้นเป็นวันสองวัน เลยเถิดไปเป็นอาทิตย์ก็มี เป็นอย่างนี้บ่อยๆ จนพ่อต้องไปตามอยู่เรื่อย ผิดกับฝาแฝดน้องสาวที่ชอบเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เป็นเพื่อนแม่ช่วยทำอาหาร ชอบตามแม่ไปเดินช้อปปิ้ง พ่อก็เลยมีหน้าที่คอยตามลูกชาย เฮ้ย ตาเอ้ยอยากให้ไปเห็น ในวันที่เจ้าสองตัวนี้โตจัง ถึงจะเป็นเด็กดี แต่ก็ไม่มีเวลากับปู่ย่าตายายเสียเลย สู้น้องสาวก็ไม่ได้ ทั้งพูดหวานทั้งเอาใจเก่ง คุณย่าที่จ้องมองหลานอยู่นาน จนปู่ต้องมาสะกิดที่ต้นแขน ที่รักเราก็เตรียมตัวไปกันเถอะ ตอนกลางคืนค่อยมาอีกที เออนี่ ลูกชาย พาไปโรงพยาบาลเก่าที่เจ้าน้ำคลอดนะ ครับแม่ สองตายายได้แต่มองพ่อแม่ของนาทีที่มีธุระเดินทางอยู่ตลอดเวลา ช่วงบ่ายนาทีกลับเข้ามาที่บริษัท เพราะว่าสุชินกลับไปบ้านเหมือนกับลาพักร้อน นาทีก็เห็นด้วย เพื่อนเขาก็อยู่แต่ในบริษัทไม่ได้ไปไหน รวยแล้วก็ใช้เงิน ถึงจะหวานบารมีไปบ้างก็ช่างเถอะ ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์หกที่นั่งก็คอยรับใช้สุชิน เป็นเหมือนอย่างเครื่องประดับความรวย ใครไปใครมาก็จะเห็นเครื่องจอดอยู่กลางลาน เป็นที่โดดเด่นแก่สายตาทุกคน นาทีมาบริษัทยังไม่ถึงห้านาที ท่านทั้งสี่ก็มาถึงอย่างไว ยกเว้นท่านเจริญกับท่านสันติที่อยู่ไกลจากบริษัท ไม่อย่างนั้นคงได้เห็นหน้าพร้อมกันทั้งหมด ที่มาเที่ยงนี้เพื่อจะได้ช่วยกันออกความคิดเห็น หากมีการประกาศหาผู้ร่วมโครงการเมืองใต้น้ำ จะต้องมีแยกนักวิทยาศาสตร์สาขาสัตววิทยาออกจากแต่ละประเทศ หรือว่าให้มาในนามตัวแทน นาทีตอบควรให้มาในนามตัวแทน ทางเราจะได้ไม่ต้องคอย support อยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุผลของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ทั้งการกินอยู่ล้วนแต่แตกต่างกัน ท่านทั้งสี่ถึงได้ผงกหัวรับฟัง นาทีอธิบายถึงเรื่องโครโมโซมแต่ละคนในพื้นที่แต่ละประเทศ รวมไปถึงสายพันธุ์ ดี เอ็น เอ ที่มีนิสัยแตกต่างกัน มันเป็นเรื่องละเอียดขนาดพวกเขาที่มีอายุมากกว่า ยังไม่ค่อยรู้มากเท่าคุณนาทีด้วยเลย ท่านรู้อย่างลึกซึ้งเกินกว่าคนทั่วไป ทำให้พวกเขานั้นเหมือนเด็กเมื่ออยู่ใกล้ท่าน การประชุมโดยไม่เป็นทางการก็จบลงด้วยเรื่องราว ลงมติเชิญชวนผู้นำทั่วโลกทันที ท่านนายกจักริดถึงได้โทรสั่งการให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์รีบดำเนินรายการ นั่นก็หมายความว่าวันเวลาของการขนส่งแร่ที่ต่างประเทศจะเข้าร่วมก็จะเลื่อนใกล้เข้ามากว่าเก่า เพราะแร่จากดวงจันทร์ต้องใช้จำนวนมาก สองโปรเจกต์ก็เลยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน ในเย็นของที่นี่ที่ส่งข่าวกระจายออกไป ทั่วทั้งโลกก็ตามรับข้อมูล ต่างก็ตกตะลึงเมื่อเห็นโครงการนี้เกิดขึ้น ยิ่งเห็นว่าเป็นบริษัท StarTech ยิ่งเกิดความน่าเชื่อถือ ไม่มีประเทศใดในโลกไม่สนใจ ต่างก็ตอบกลับในทันที แม้ว่าทางแถบเอเชียจะเป็นเวลากลางคืน เพื่อผลประโยชน์ของประเทศย่อมอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ อีกฝั่งทางซีกตะวันตกก็เป็นเวลาเริ่มเช้า เกิดความกระเพื่อมเหมือนก้อนหินตกน้ำ เกิดเป็นระลอกคลื่นขึ้นมาอย่างใหญ่โต มันไม่ต่างกับตอนได้ยินสถานีอวกาศ นั่นคือหนทางของมนุษย์ทุกคนที่จะได้ใช้สิทธิ์ของพลเมือง เข้าไปท่องเที่ยวหรือเข้าไปสำรวจ ต่างก็รีบออกเสียงให้ประเทศของตนรีบเซ็นสัญญา ถ้าหากชักช้าอาจจะเสียโอกาสนี้ไป ในขณะที่คนทั่วโลกกำลังตื่นเต้น ไม่ยอมหลับยอมนอน พากันดูคลิปของจริง ที่ถูกแปลเป็นหลายภาษา ดูซ้ำไปซ้ำมา คลิปนั้นมีความยาวเกือบสิบนาที ที่มีหุ่นยนต์กำลังสร้างที่พัก มีสัตว์น้ำที่แปลก แสงจากสปอตไลท์ที่ตัดกับความมืดกระทบเข้ากับสิ่งปลูกสร้าง มันช่างสวยงามเหนือจินตนาการเมื่ออยู่ใต้ห้วงทะเลลึก ในคลิปได้บอกว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุด แต่นาทีกำลังได้ลูกชายคนที่สอง โดยมีปู่ย่าตายายอยู่รอกันครบนอกห้อง นาทีที่อยู่เคียงข้างบุษบาได้หอมแก้มเธอเบาๆ ขอบคุณครับที่รัก คำพูดที่สั้นๆ แต่กลับทำให้เธอนั้นมีความสุข อีกครั้งที่เด็กน้อยเพิ่งคลอด ได้ถูกพยาบาลนำมาให้แม่กอด นาทีหัวเราะเบาๆ ฮ่าฮ่าหน้าคล้ายหนูอีกแล้ว บุษบาพูด นิสัยก็คงเหมือนที่แน่เลย นาทีก้มหัวลงไปหอมที่หน้าผากของบุษบา เป็นความรักความอบอุ่นในครอบครัว หลังจากนั้นถึงได้เคลื่อนย้ายไปสู่ห้องพัก ปู่ย่าตายายก็ยิ้มแย้มเข้ามาดูหลานชาย ทั้งที่ตายังอุ้มเจ้าน้ำไม่ยอมวาง ยังอยากจะอุ้มเจ้าตัวเล็กอีกคน ช่างจิ้มลิ้มผิวสีชมพูยามหลับก็ยังยิ้ม ไม่ได้ร้องงอแง ทั้งพี่ทั้งน้องเสียด้วย จนถึงรุ่งเช้านักข่าวก็ทราบความเคลื่อนไหว คนสำคัญของประเทศที่มีลูกชายคนที่สอง จากเหล่าพยาบาลที่ลงในโซเชียล พวกเธอนั้นได้ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อย นาทีก็ไม่ได้ห้ามปราม ตอนนี้ถือว่าตัวเองนั้นเหมือนคนที่คนในประเทศนับถือเป็นคนสำคัญ ที่มีส่วนผลักดันความเจริญ เป็นเกียรติแก่ประเทศของตน เมื่อยามพูดกับคนต่างชาติจะเกิดความภาคภูมิขึ้นมาทันที ข่าวก็ลงกันเกือบทุกช่อง ถ้าหากเป็นหนังสือพิมพ์เหมือนอย่างเมื่อตอน ก็คงขึ้นหน้าหนึ่งเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆ ทำให้เหล่าท่านๆรีบเข้ามาแสดงความดีใจ เอากระเช้าผลไม้มาให้จนเต็มห้อง นาทีจึงได้ร้องขอให้มาแต่ตัวก็พอ ไม่ต้องนำกระเช้ามาฝาก วันนั้นทั้งวันก็มีแต่ต้อนรับผู้คน ซึ่งส่วนมากเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ทุกตำแหน่งต่างก็พากันเข้ามา เพื่อเหตุผลบางอย่างทางสายงานตัวเอง วันรุ่งขึ้นสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ ที่ว่าใหญ่แล้วอย่างแทบแตก เมื่อมีเครื่องบินเดินทางเข้ามา ทั้งเป็นแบบสายการบินระหว่างประเทศ และเครื่องบินส่วนตัวของผู้นำประเทศที่ร่ำรวย ต่างมาเพื่อรอเวลาประชุมในตอนบ่าย ส่วนกระเป๋าเสื้อผ้าได้ถูกโรงแรมหรู ที่ภาครัฐเรียกประชุมเตรียมงานไว้ก่อนหน้านั้น ได้นำไปไว้ที่ห้องของท่านผู้นำแต่ละประเทศ ส่วนเรื่องความปลอดภัยประเทศนี้ไม่ต้องกังวล เป็นอันที่ทราบกันอยู่แล้วว่า โครงข่ายความปลอดภัยนั้นมีทุกจุดของพื้นที่ในหนึ่งตารางเมตร ถูกสอดส่องโดยดาวเทียมอีกชั้น ตอนนี้ทั่วโลกนั้นรู้ดี แม้ดาวเทียมโจรกรรมที่เข้าใกล้ยังไม่ได้ก็จะถูกแฮ็กระบบตรวจสอบทันที แม้ว่าจะเป็นระบบเข้ารหัสก็ตามที ส่วนโครงข่ายอินเทอร์เน็ตยิ่งไม่ต้องคิด ไม่เคยมีประเทศไหนเข้าไปแฮ็กข้อมูลได้เลย แค่เพียงเจาะระบบด่านแรกก็จะถูกสวนกลับมาในจะทันที แม้จะใช้ตำแหน่ง ไอ พี ซ้อนกันหลายชั้นก็ตาม แต่ก็ยังหาเจอได้อย่างชนิดกระพริบตา มันเป็นความเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ ปกติต้องใช้เวลาในการเสาะหาตำแหน่งของผู้เจาะระบบคอมพิวเตอร์นั้นๆ อย่างน้อยเกือบ ยี่สิบ นาที สำหรับแฮกเกอร์ระดับเทพ ได้มีแฮกเกอร์ระดับเทพพูดไว้ว่า คงมีเครือข่ายถูกซ่อนไว้ในแต่ละประเทศ ที่เหมือนระบบ gateway รวมข้อมูลออกทางเดียว แต่ก็ค้นหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นเส้นทางตรงนี้เลย เพราะถ้ามีระบบ gateway เพิ่มขึ้นมา ก็จะทำให้การส่งข้อมูลล่าช้ากว่าเดิม เหมือนน้ำในขวดที่ใหญ่ แต่ปากทางออกนั้นเล็กนิดเดียว ข้อมูลสื่อสารอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้แตกต่างกับตรงนี้ แต่นี่มันยังไหลลื่นเหมือนอย่างปกติ แล้วพวกเขาใช้ระบบสิ่งใด ถึงทำได้เกินกว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ไปไกล เกินกว่าประเทศพวกเราที่จะเอื้อมถึง จึงทำให้ผู้นำประเทศต่างๆ ถึงได้เกิดความเชื่อมั่นของความปลอดภัย ทุกบริเวณระยะ หนึ่งร้อย เมตร จะสามารถรับรู้ว่าใครพกอาวุธอยู่ในแถวนั้น เมื่อเห็นก็จะมีทีมงานรักษาความปลอดภัยเข้าไปจัดการ การประชุมครั้งนี้ คณะรัฐบาลได้จัดเตรียม สถานที่เป็นศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อรองรับให้เป็นเกียรติแก่ผู้มาในครั้งนี้ ท่านคณะกรรมการทั้งหกเป็นผู้กล่าวเดินเรื่องทั้งหมด เพื่อให้เกิดความเข้าใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีเงื่อนไขบางอย่างเท่านั้นที่คือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว นั่นคือบริษัทสตาร์เทคผู้สร้างและตั้งกฎเพื่อความปลอดภัย ทุกประเทศสามารถใช้ร่วมกันได้ ถ้าหากร่วมทุนในการสร้าง สิทธิพิเศษก็ขึ้นอยู่กับการลงทุน เพื่อให้ทีมวิจัยของตัวเองเข้ามาสำรวจ จะเป็นห้องกระจกพิเศษที่สามารถเก็บตัวอย่างจากแขนกล แล้วนำมาปรับสภาพแรงกดดัน ก่อนนำมาเข้าห้องปกติ ถ้าลงทุนที่สูงขึ้นไปกว่าเดิม นั่นคือการใช้ตัวยานพิเศษ อย่างอิสระต้องมีค่าใช้จ่าย ในการผลิตยานใต้น้ำเพิ่มขึ้น แต่สามารถร่วมทุนเป็นบัดดี้กันเองของแต่ละประเทศ เพื่อใช้ร่วมกัน แล้วนำเงินส่วนนั้นมาให้บริษัทสตาร์เทคสร้างก็ได้ ถึงจะดูเป็นกฎข้อบังคับ แต่สำหรับผู้นำต่างประเทศ กลับมองเป็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ สิ่งที่ได้ตอบกลับมานั้นมันได้ประโยชน์มากมาย เหมือนกับว่าบริษัทของประเทศนี้เป็นเพียงคนจัดการแทนในส่วนที่ยุ่งยาก พวกเขาได้มาใช้อย่างสบาย โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยด้วยซ้ำ ต้องถือว่าขอบคุณในความเอื้อเฟื้อมากกว่า มุมมองของทั่วโลกก็เลยเกิดความชื่นชม ถึงจะมีสุดยอดเทคโนโลยีไฮเทค แต่ก็ไม่คิดจะเอาเปรียบประเทศอื่น เก็บเกี่ยวทรัพยากรแต่เพียงผู้เดียว นี่แหละประเทศแห่งความผาสุกที่มีวัฒนธรรมอ่อนโยน เป็นประเทศของพระพุทธศาสนา สอนให้คนของเขารู้จักสงสาร ที่มันเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันบนพื้นโลก ถ้าหากขาดคำว่าสงสาร ทุกคนก็ต่างไม่เห็นใจ ก็จะกลายเป็นเมืองบาปที่มีจิตใจมืดบอด ตัวเองก็จะร้อนรุ่ม คอยแต่จะฉกชิงผลประโยชน์จากผู้อื่น สุดท้ายประเทศก็จะร้อนดั่งไฟ สงครามภายในก็จะเกิดบานปลายขึ้นไปถึงต่างประเทศ ทั่วโลกถึงได้เข้าใจว่าทำไมประเทศแห่งนี้ถึงได้ถูกตั้งชื่อ Land of Smile เมืองแห่งรอยยิ้ม ถ้าไม่มีความสุขก็คงไม่มีรอยยิ้มสินะ การประชุมจบลงเมื่อตอนค่ำทุกคนในห้องประชุมต่างก็แฮปปี้ที่จะได้เปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของโลก ที่ทุกคนในประเทศของตัวเอง จะมีเนื้อที่เป็นส่วนตัวในเมืองใต้น้ำแม้ว่าบางประเทศไม่มีพื้นที่ติดทะเลก็ตาม กลับได้รับประโยชน์อย่างมากมาย ในความเอื้อเฟื้อแบ่งหุ้นส่วนให้ นาทีได้สร้างเป็นอันหนึ่งอันเดียวของโลกใหม่ที่เกี่ยวพันถึงความอยู่ร่วมฉันมิตร การประชุมก็ได้แพร่ภาพออกไปทั่วโลกทำให้ประชากรของแต่ละประเทศได้รับรู้พร้อมกัน จึงเกิดเป็นกระแส fever ใต้น้ำ ต่างโชว์แคมเปญเพื่อช่วยกันส่งเสริม เห็นดีเห็นงามตามความคิดผู้นำที่ทางเจ้าภาพอย่างประเทศเล็กๆ ได้นำเสนอ วิธีแก้ไขโลกร้อนในอนาคต ที่จะเยียวยาโลกใบนี้ได้ แทนการอยู่บนพื้นโลกให้น้อยลง คนอีกกลุ่มก็ไปอาศัยที่ในน้ำก็จะช่วยลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก อย่างน้อยใต้น้ำก็มีแหล่งพลังงานฟรี ระบบสัญจรก็ใช้ไฟฟ้าที่มาจากของฟรีเช่นกัน ทุกอย่างที่อยู่ใต้พื้นน้ำล้วนไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ ทุกอย่างจะถูกจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบแบบแผน สิ่งนี้จึงทำให้นักรณรงค์โลกร้อน กระโดดเข้ามาช่วยส่งเสริมอย่างเต็มที่ เข้าคอนเซปต์กับที่องค์กร รณรงค์เป็นอย่างมาก เมื่อมีโปรเจกต์ดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น ก็ย่อมส่งเสริมให้เกิดขึ้นเป็นผลโดยเร็ว โปรเจกต์ใต้น้ำตัวนี้ แม้แต่ Greenpeace ก็เข้ามาร่วมด้วย ขอดูวิธีการสร้าง กลัวว่าเข้าข่ายทำลายทรัพยากร ทางบริษัทก็เรียนเชิญทันที เพื่อสำรวจใต้ท้องทะเลด้วยกัน จะได้หมดความกังขา เพราะว่าใต้ทะเลตรงส่วนนั้น มันลึกเกินกว่าจะมีพันธุ์พืชเจริญเติบโต คงมีแต่ดินโคลนที่หนาเป็น สิบ เมตร นอกจากสัตว์ที่ไม่มีดวงตาอาศัยอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ไปรบกวนพวกมัน เพราะที่พักถูกลอยอยู่ห่างพื้นผิวดินด้านล่างนับร้อยเมตร นาทีเป็นคนรับหน้าที่นี้เองที่จะนำเสนอข้อมูลทั้งหมด เขาได้คำนวณถึงข้อดีข้อเสียมากมาย พร้อมตอบคำถามให้ฟังจะได้เกิดความพึงพอใจ เพื่อจะโน้มน้าวมาช่วยส่งเสริมอีกแรงนำซ้ำ นาทียังประกาศความจำนง ช่วยบริจาคส่งเสริม Greenpeace เป็นเงินจำนวนสูง จะได้มีกำลังทุนช่วยกันดูแลโลกใบนี้ แค่แนวคิดของบริษัท StarTech ก็สามารถทำให้ผู้คนนั้นเกิดศรัทธาอย่างมากมาย ความจริงก็เป็นแนวคิดของนาทีตั้งแต่ต้น อยากนำพาผู้คนบนโลกลงไปอยู่ในน้ำ จะได้วางแผนเยียวยาท้องฟ้าในวันข้างหน้า ซึ่งตอนนี้มนุษย์ยังไม่ได้ตระหนักถึงภัยอันตราย ส่วนนาทีนั้นได้เดินทางล่วงหน้าไปเห็นมาแล้ว เขาอยากรักษาโลกใบนี้ให้กับลูกชาย หลานสาวตัวน้อยในวันข้างหน้า ดีกว่าจะค้นหนทางแสวงหาที่ดาวดวงอื่น ต้องเร่ร่อนเคว้งคว้างเป็นเวลาแสนนาน อีกเป็นพันปีถึงจะค้นพบดาวดวงนั้นที่อยู่สุดขอบกาแล็กซี่ที่เป็นเหมือนคู่แฝดของโลก แล้วผู้คนที่อยู่ในยานลำยักษ์จะต้องเกิดแล้วตาย เปลี่ยนรุ่นอีกเท่าไหร่ สู้เริ่มเรียนรู้ช่วยกันรักษา ดูแลให้สิ่งที่เราอยู่ กลับมาดีดังเดิมมันจะง่ายกว่าหลายเท่า ในเวลานี้นาทีได้อุ้มลูกน้อยคนที่สองที่เปรียบเหมือนดวงใจของเขาทั้งสองคน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องทุ่มเท พละกำลัง รวมถึงเงินตรามากมายมหาศาลกับโปรเจกต์ครั้งนี้ เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตข้างหน้า มันคือพลังของความอดทนที่สุดของผู้เป็นพ่อที่จะทำทุกสิ่งให้ลูกนั้นพบแต่หนทางที่ดี เหมือนอย่างพ่อกับแม่ของเขาได้ทุ่มเทการทดลองของห้องวิจัยมนุษย์กลายพันธุ์ของหน่วยงานลับใต้ดินของรัฐบาล แต่การแทรกแซงจากพลังจักรวาล ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดขึ้นจากการทดลองของห้องปฏิบัติการ แต่มันกลับมาซึมผ่านร่างกายมนุษย์แทน มันเป็นสปอร์ที่บริสุทธิ์ผ่านการคัดสรรจากธรรมชาติ ถึงได้มาอยู่กับเด็กทารกของเธอ จึงเป็นที่มาของการตามล่าค้นหาความจริง ผู้เป็นพ่อถึงยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อลูกชาย วันนี้นาทีก็จะยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกเหมือนกัน แต่ครั้งนี้นาทีเป็นผู้กำหนดโชคชะตาขึ้นเอง เพราะว่าพลังที่พ่อกับแม่ให้มา สมองเลยถูกปลูกตอนอายุ สิบสอง ปี จากการลื่นล้มตกบันไดทำให้สมองของเขาเปิดเต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจำเป็นเลิศ แม้ว่าผ่านมาเป็นปี สมองทำงานเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ คิดคำนวณนั้นถือว่าเป็นเรื่องง่าย สมการต่างๆในโลกล้วนถูกนาทีแก้มาได้หมดแล้ว ถึงได้สร้างสมการเป็นของตัวเอง สร้างสิ่งที่เหนือกว่ายุคนี้ไปหลายร้อยปี จึงกลายเป็นที่มาของชายหนุ่มที่จะเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ เป็นผืนฟ้าที่สดใส มองลงไปผืนน้ำต้องใสจนสะท้อนท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงิน ในขณะเดียวกัน อ้าว บุษบาคลอดลูกคนที่สองแล้วนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าได้ผู้ชายอีกแล้ว ของเรายังไม่ปิดโรงสี เผื่อว่าจะได้ลูกสาวสักคน แล้วค่อยทำหมันก็แล้วกันนะ ยุพามองหน้าค้อนขวับ สุชินหัวเราะชอบใจก่อนพูดขึ้นว่า เดี๋ยวเราไปเยี่ยมกันดีกว่าที่รัก ค่ะค่ะ เดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าลูกชายแป๊บหนึ่งนะคะ สุชินลูบที่เอวเหมือนจะเช็คความพร้อม เครื่อง teleport เพื่อใช้งาน ถึงมีเฮลิคอปเตอร์ทรงสปอร์ตจอดอยู่ข้างบ้าน เมื่อก่อนเคยเป็นสวนลำไย แต่ตอนนี้ถูกตัดออกไปกลายเป็นสนามหญ้าพื้นโล่ง เพื่ออยู่ขอบข้างของลานปูนที่จอดเครื่องบินปีกหมุน มันคือเครื่องโชว์ฐานะบารมีเท่านั้น แต่การเดินทางก็ยังใช้เครื่อง teleport เหมือนเดิม ยุพาอุ้มลูกเข้ามาพร้อมกับบอกว่า พร้อมแล้วค่ะ สุชินที่กำลังนอนเล่นบนโซฟา พอปิดจอทีวีขนาดใหญ่เสร็จ ก็กอดเมียรัก กดปุ่มเครื่อง teleport ที่เอวทันที โชคดีที่ทางเดินด้านลงบันไดหนีไฟ ไม่มีกล้อง ไม่มีคนเดิน ถึงได้เดินเข้ามาเปิดประตูห้องพิเศษที่บุษบานอนอยู่คำแรกที่สุชินพูดออกไป ไหนล่ะ หลานของฉันอยู่ไหน ทุกคนชี้ไปทางตายายที่อุ้มไว้ทั้งสองคน หลังจากนั้นถึงได้สวัสดีกันจนครบ ถึงได้เปิดประเด็นโชว์ผลงานทันที นี่ไง เราก็กำลังท้องอ่อนๆอยู่เหมือนกัน ไม่แน่อาจจะได้ลูกสาวก็เป็นได้นาทียิ้ม คิดในใจ เออ นายมันโชคดีที่คิดแล้วได้อย่างใจหวัง ในห้องก็เริ่มครึกครื้นขึ้นมาทันทีเมื่อสุชินเข้ามา ล้วนแต่มีเรื่องมุกตลกให้เล่า แล้วยังล้อเล่นกันอีกนาทีเลยถือโอกาสบอกเพื่อน พรุ่งนี้ตอนเช้าใสๆ นายช่วยเซ็นเอกสารโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะ ในฐานะเจ้าของบริษัทไงล่ะ เซ็นแค่แป๊บเดียวนายจะไปไหนก็แล้วแต่ เออเออ พรุ่งนี้เช้าจะมาให้ตรงเวลาเลยล่ะ ได้ข่าวว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาทางเราเริ่มผลิตเครื่องบินแบบใหม่ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง มีภาพให้ดูหรือเปล่านาทีดึงมือถือจากกระเป๋ากางเกงด้านหลังของเพื่อน แล้วกดกดโน่นนี่นั่นในจอไปเรื่อย เฮ้ยเฮ้ยเราล็อกหน้าจออยู่นะนั่น อะไรกันเข้าไปได้เฉย เออหน้า นี่ไงรูปภาพเครื่องบินปีกหมุนสองเครื่องยนต์ สุชินจับมือถือมามองดู อ้าว เฮ้ย นี่มันเฮลิคอปเตอร์ซีนุกไม่ใช่หรอ ใช่ มันก็แค่คล้ายเท่านั้นเอง เราอยากให้มันใกล้เคียงในแบบดั้งเดิมของหน้าตา เพื่อเป็นเกียรติประวัติของมัน แต่ถ้านายพิจารณาดูก็จะเห็นว่าแตกต่างกันหลายมิติเลยนะ สุชินเลื่อนหน้าจอไปทีละภาพ ก็เริ่มเห็นข้อแตกต่างทั้งหมด เมื่อดูเสร็จปิดมือถือใส่ไว้กระเป๋าหลังที่เดิม โอ้โห นี่มันใหญ่ คงใส่คนหมู่บ้านเราได้ทั้งหมดเลยมั้งนาทีหรี่ตามองเพื่อน บ้าหน้า หมู่บ้านของนายมีแค่ร้อยคนหรือไง สุชินหัวเราะชอบใจก่อนตอบไปว่า ดีแล้วที่นายออกแบบเครื่องลำไยอย่างนี้ จะได้ขนทีละมากๆในครั้งเดียว กองทัพคงจะถูกใจมากเลยสิท่านาทียิ้มก่อนตอบเชิญกวนๆ อยู่แล้วแล้วเรื่องเมืองใต้น้ำเราก็อยากเห็นเหมือนกันนะ อ๋อ ได้สิ พรุ่งนี้ยุพากับลูกชายก็มาด้วยสิ จะได้ไปเที่ยวพร้อมกัน ทำความคุ้นชิน วันข้างหน้าไม่แน่อาจจะชอบลงไปอยู่ได้ ยุพายิ้มแล้วขอบคุณ ขอบคุณค่ะพี่ แต่เธอก็ยังอดคิดไม่ได้ ที่คุณนทีพูดเหมือนมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่ เพราะคุณนทีไม่ใช่ผู้ชายที่พูดไปเรื่อย ทุกคำจะแฝงไปด้วยความจริงตลอด หรือว่าตอนลูกชายของเราโตเป็นหนุ่ม จะเป็นวันที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นหรือ จบตอนที่ เก้าสิบเก้า เตรียมพร้อม ขอบคุณที่รับฟังนะคะ เหลืออีกตอนเดียวก็จบบริบูรณ์แล้วค่ะ ท่านสามารถเข้าไปฟัง สบายๆ นิยายเสียงทุกตอน แตะตรงรูปโปรไฟล์ด้านซ้ายใต้คลิป เลือก เพลย์ลิสต์ เลือกเรื่องนิยาย ขอบคุณค่ะ